มาแล้วพี่น้องมาแล้วพายุฝนมาแล้วครับแม่ตรงเป๊ะจริงๆพายุฝนบอกว่าจะเข้าวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าว่าเพิ่นว่านะครับเข้าอีหลีพี่น้องครับเมฆล่มฝนมาแล้วครับตอนเนี้ย ทั้งอื่นกำลังตกเพิ่นว่า แหม บรรยากาศอยู่ร้านฝนตกเอาไปใส่ละพ่อค้าไปใส่ละ
ค่ะไปเอาแนวมาบดกาแฟ
โอ้ยเรามาสิมารีวิวกาแฟอยู่ไปอาลาดแล้ว ว่างันว่ากันกินตำบักหอยโอ้แสบแสบว่างัน
อ่ากินกับไผล่ะ
กินอยู่นี่เรากินลงคลิปว่างันเนี่ย ทุนลูกค้าคุณลูกค้าเพิ่นมาสั่งกาแฟแต่ว่าคนนั้นพกกาแฟไปใส่ละพุ่น
สิได้ส่งกินเองเหรอเบิ้งนี่
เอ อ
อืมได้ส่งกินเอง
โอ้ยเครื่องกาแฟมือใหม่เอาธรรมดามันก็หกแน่ล่ะมือใหม่
มือไม้ฮัดครับมือไม้ฮัดครับ
อืมเอาว่างันเพิ่นกลับมา
มามาจ้ะมือใหม่แต่แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ว่าว่างัน ว่างันผู้ใดก็มาสั่งกาแฟว่าน้ำแข็งบ่ทันมาไปอาลาดเลย เจ้าใดเนาะพ่อค้าเนี่ยเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่มาชิมเด้อค่ะมาเด้อขอถามมือใหม่จ้าแน่แต่ว่าก็อร่อยจ้ะ
ได้อยู่เนาะ อ่าอ่าอ่า ครับ ซาเนี่ย ก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับท่านสบายใจหรือว่าท่านหนึ่งแห่งบ้านโตน
จ้า
ถ้าบนก็จะเป็นซุ่มอ่าอ่าซุ่ม ไอศครีม
อ่าครีมไปเตรียมครีมนะฮะ
อ่า แต่ว่าเมื่อนี้อากาศคือเป็น ฝนสิตกพายุเข้าซะเนี่ยพี่น้องมาแห้งแล้ว จังว่าระมัดระวังกันอยู่ในย่าน ย่านอันนั้นอันนี้ปิวซะนี่บางทีเมื่อนั้น ไล่คุบกันซะนั่นอยู่เมื่อนั้น เบิ่งบรรยากาศทุ่งนานี่
อุ้ยมีสิ่งสา
สิ่งซ่าขี่ได้ขี่ได้เด้อ นะ ถ่ายรูปเช็คอินให้แน่ พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หาเพิ่นอยากมาเที่ยวน้ำมาเล่นน้ำนั่นเห็นบ่ อันนี้ลูกค้าประจำพี่น้องครับ ลูกค้าประจำมันมาประจำทีมงาน อ่า สาระได้แล้วบ่แนวต้มกาแฟนะลูกพี่ โอ้ โอ้หอมเลย คือหอมเลย ทนทานทนทานเพราะว่าเอาปูนเทเสียเงามันแล้วสบายทนทานมากเลยโอนล้นทรายใหญ่
หัวเกือบล่มหนีเด้อ
โอนล้นทรายใหญ่บ่ต้องห่วงแข็งแรง เสากับเสาไม้ แต่ว่าตอนนี้ฝนสิตกแล้วพี่น้อง ไปจะได้เฮาร้านกาแฟร้านไอศครีมเฮาเป็นแนวไหนคาเฟ่เฮา
กาแฟตอนนี้ยังเงียบเพราะฝนจะตกนะ
ฝนจะมาแล้วอันนี้ก็ฝนตกห้ามโหลดปล่อยทิมปล่อยทิมให้ฝนตกห้ามเลย อันนี้ยาอันนี้ก็อันก้อนเฟี้ยงไว้เนี่ย เอามาแต่อุบลบ่ได้เนี่ยอยู่แถวนี้บ่มีแม่บ่นะ
บ้านต้นบ่มีติ
บ่มี
มี
ให้
บ้านต้นก็มีอยู่แก้มาตู้บนปานนั่นติ
ให้เพิ่นไปหาแล้วบ่มีเพิ่นว่า สบายใจแต่บ่มีหรือบ่ไปหาผู้นี่ ข่อยเลยเมื่อบ้านก็เลยถือโอกาสเอามานำเลย
เอ้ย
เนี่ยสังเกตล่มมาแล้วพี่น้องครับเพิ่นว่าพายุเข้าแม่นอีหลีนะครับมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้สิได้จักแก้วเนาะไอติมข่อยว่าแต่ได้สองแก้วสามแก้วนึงนี่มื้อนี้ บ่ทันได้ อ่าค่าน้ำมันอยู่มื้อนี้ เมื่อวานยังได้สีได้หลายเติบอยู่เมื่อวานเนี่ย ไว้สรุ่นเขามาสองสามกลุ่ม เออผู้เฒ่าอีกเด็กน้อยอีกโอ้หลายกลุ่มอยู่เมื่อวานนี่มื้อนี้มิดซีรีอยู่ เพราะแต่ได้สองสามแก้วนึงมื้อเนี่ย สำหรับไอศครีมนะครับ กาแฟเพิ่นกะน้ำแข็งมันแต่มาฮอดเพิ่นก็กำลังยาวนะครับผู้ละปิดสามทุ่มผู้ละมื้อเนี่ย ไปเรื่อยๆ นะครับ โอ้ ว่าสิเฮ็ดรถแห่ซะเด้เดี๋ยวเนี่ยอยากเฮ็ดรถแห่ล่ะเด้ใจ ไปทางรถแห่แล้ว จ้างในเด้อเฮ็ดรถแห่น่ะจ้างในเด้อ
ได้ได้ได้
เฮ็ดรถแห่น้อยเฮ็ดรถแห่มินิ
โอเคมินิ
เออแห่เนี่ยหาหกพันนี่ล่ะบ่แห่เพียงคือเพิ่นดอก
แม่นสั้นมันละพ่อพ่อได้มวน
ต่อเปาะ นักดนตรีเขาขึ้นไปต้องรถเลยนักร้อง เอาอัน
ถ้าถ้าถ้าจ้างแดนเซอร์บอกเด้อ
อ้าวแดนเซอร์หน้าห้าน
ได้
เออแดนเซอร์ต่างล่าง
โอเคโอเค เฮ็ดเป็นแบบมองให้ยืนแดนเซอร์คนละฟังเลยบ่
แต่กำลังสองจิตสองใจอยู่นี่ว่า สิเฮ็ดอยู่อุบลหรือสิเฮ็ดอยู่พี่
โอ้ยไปได้เมดล่ะ
กำลังสองจิตสองใจแต่ว่าการเฮ็ดอยู่อุบลนี่คือว่ารถอยู่พุ่น โค้งโค้งก็อยู่ว่าอยู่มันเป็นโค้งมือสองโค้งโค้งของรถแห่น่ะ
อ๋อ
โค้งรถแห่เป็นโค้งมือสองที่อ่าที่อยู่เชียงกงอุบล อ่าเป็นของเฮียเพิ่นว่าสิลงไปเบิ่งน้ำเพิ่นมันมีโค้งหลายราคา จะเอาแบบสวยๆก็ต้องเอามาทำสีใหม่สันเด้ความหมายมัน
ใช่ ต้องมาแต่งใหม่
จ้า ก็เลยโสเลกันอยู่กับทีมงานว่า ขันมีหุ้นส่วนมีหยังกัดสิดีเด้เนาะแต่ว่าส่วนมากก็
นี่เด้หุ่นส่วนนะเปลี่ยนรถ
ส่วนมากก็หนึ่งตอนนี้เพิ่นก็ยังว่าโควิด อืมงานมันหายาก
อ๋อ ค่ะ
อ่าสอง ก็ รถอ่ารถแห่น้อยนี่เริ่มเริ่มสิ ซาลงไปแน่ซาเพราะหยังก็มันก็พ่วงกันมากับโควิดคือเก่า
แมน
อ่า นะครับเพราะว่าบางคนเพิ่นงบบ่หลาย
ชาเขียวให้ครูได้ไป
ได้หรือยังท่าน
อันนี้ของของฉันหรือว่าของกี่ครู
บางคนงบเพิ่นบ่หลายเพิ่นก็เอารถแห่น้อยนะครับพี่น้อง นะบางคนเพิ่นงบเพิ่นหลายเพิ่นเอารถแห่ใหญ่จังซี่นะพี่น้องแต่ว่าอาจารย์หลอยก็จะลองเฮ็ดเบิ่งนะครับแต่ว่าก็งบประมาณก็ต้องหุ้นกัน นะครับหมู่กับพวกไปซั่นล่ะครับพี่น้องจกทุนใส่กันกันสิเบ็ด ผู้เดียวทนโทษเลยก็สิยากแน่นะครับมันก็ใส่ทุนหลายเติบอยู่นะครับแต่ว่าก็ล่างวางแผนซื่อดอกพี่น้องแต่ว่าก็ บ่ทันได้จัดสินใจมีแต่วางแผนไว้ก่อนนะครับพี่น้องลางคนก็ อ่าให้คำแนะนำมาจะเฝ้าเฮ็ดเด้อช่วงนี้นะครับเก็บเงินไว้สักก่อนเพิ่นว่า อ่ะนะครับอันนี้ก็เว้าเป็นแนวทางสักก่อนพี่น้องนะครับ ส่วนจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงนั้นก็ติดตามตอนต่อไปนะครับเฮากับบ่ท่านได้ฟันธงว่าสิเฮ็ดตอนนี้นะครับก็มีแต่ว่าเว้าสู่พี่น้องฟังว่าอยากได้รถแห่จักคัน นะครับอาจสิเป็น ในนามของรถแห่ร้อยวันแมนโชว์จังซี่นะครับพี่น้องหรือว่ารถแห่คนมักม่วนจังซี่นะครับตามเพจจัดร้อยนะครับเพจจัดร้อยว่าเพจคนมักม่วนนะครับอาจจะใส่ชื่อเป็นรถแห่คนมักม่วนจังซี่นะครับพี่น้องคนมักม่วนมิวสิกจังซี่ก็ได้นะครับหรือว่าสิเป็นรถแห่ร้อยวันแมนโชว์ก็ได้นะครับแล้วแต่สมมติว่าขันได้มาอีหลีนะครับพี่น้องอ่ะเอาแต่ว่าตอนนี้พายุเข้าแล้วพี่น้องสิได้ขายของบ่มื้อนี้ลมฝนมาแล้วโบน่าขึ้นมาแล้วครับทางอื่นตกเบิดแล้วแม่นบ่เนี่ยเขาเจ้าคือว่าตกเบิดแล้วทางอื่นนั่นโอ้น้ำแข็งหลอดเพิ่นแน่นอนนะว่า
หวานน้อยเด้อ
อ่าหวานน้อยหวานน้อยอร่อยมาก
มันกินอเมริกาโน่หวานน้อย
หวานน้อยอร่อยมากเขาเจ้าคือว่าฝนตกแล้วทางอื่นแม่นอยู่ติ
แม่นค่ะฝนมาฝนตกแล้ว
อื ม
บันต้นกำลังสิลิ้นแล้วเด้อฝนกำลังลงเม็ด
โอ้ยแล้วแล้วข่อยบ่ได้ขายดอกมื้อนี้
อืมมารุ่นยังสิมากินไอติม
<laughs> สิบ่ได้กลับมานอนซื่อๆติมื้อนี้ <laughs> ขายขายขายของได้สองสามแก้วนึงมื้อนี้
เออเฮ็ดเล่นไปละ
เมื่อวานนี่ม่วนม่วนเมื่อวานนี่ขายดีขนาดเมื่อวานนี่ม่วนขนาดเลย
อืมเห็นเด็กหน่อยมาหลายมันว่า
อืมม่วนตัวเมื่อวานบ่ได้เซามือเซาตีนเลย
อ๋ออันนี้มันได้สองแก้วคนนี้ถันมันไงมันบ่
อันอันนี้ก็บ่ได้เซามือเซาตีนคือกันนี่ไล่แมง
แม่น
เออได้สองแก้วนั้นได้
วันเมื่อวานนี่ม่วนกุ๊บเดียว
เออ
แก้วหนึ่งก็พอดีต้มครั้งละ
ตีด้วยกัน ตีด้วยกันละ
ตีเลย
ต้มครั้งต้มครั้งละ
ตี
เออ
สามแก้วพอดีเลยอ่ามันจะได้
เออ
ตียังตีแมงวันน่ะ
โอ้แต่ว่ามัน
ตีด้วยกันตีด้วยไทยเดียวกัน
มันมีอันนี้อันเดียวใช่ไหม
เออ
ใช่ มันมีสองอัน
เออ
เออนี่ไงคุณก็อันนี้ได้สองแก้วนั้นได้แก้วหนึ่ง
อืม แม่น อันลงสีเอามาเฮ็ดหยังกับลงสีตัวนี้
มันสีเขาสีเอา
บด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 
โอ
แกบ้
บดเครื่องบด
เครื่องบด
เอาห้ำพร้อมบ่ <laughs> เอาแกบแล้วต้องเอาห้ำด้วย
อันนี้อะไรอ่ะโกโก้เหรอ
อ่า
อ๋อมีโกโก้ด้วยโอเค
อืม มีทั้งหมดก็มีชาเขียวชาไทยมีโกโก้มี
กาแฟสด
อ่ากาแฟสดมีอะไรอีกมั่งชาอะไรนะ
มีทุกอย่างมีทุกอย่างที่สั่ง
ตามสั่ง
ตามสั่ง
ตามสั่งเลย
โอ
มัวแต่ตาม้เลยไม่ได้กินเลย
สั่งอะไรได้หมด
ตามสั่งเออกะเพราไก่ได้บ่
ได้
โอเค
เออ
เอากะเพราไอ้ปลาหมึกไข่ดาวให้สุก
<laughs>
ได้บ่
ได้
โอเค
เอายาวยาวเดี๋ยวจะแก้วแล้วล่ะเอาใส่ถังไว้เพิ่นกี่แก้ววันนี้สอง
วันนี้เปิดบิลหรือยังเนี่ย
เปิดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่หมายถึงว่าเนี่ยสั่งกี่แก้ว
ตอนนี้
นั่นมาอีกแล้วลูกค้าเขามาอีกแล้วนั่นลูกค้ามาอีกแล้วเอาอันนี้สั่งสามแก้วใช่ไหมเนี่ย
สาม จ้า
อ๋อโอเคเพิ่นก็ได้เรื่อยๆของเพิ่นนั่นล่ะนี่แหละครับพี่น้องดีก็อยู่ซื่อๆนะครับอยู่เฮือนอยู่ซ่านซื่อๆบ่มีอยากมีงาน
เออ
มาจังสีมันดีแล้วได้หาได้สิบเออคนไม่เกียจคร้าน
แต่ว่าร้านนี้เนี่ยเปิดไว้สามเด้อ
เออ
เขาสั่งเขาสั่งกาแฟตะกังเว้นบอกว่าท่านมีน้ำแข็ง
เออ เออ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 
จนบ่ายสามยังได้กิน
ครับครับเอาเชิญครับเชิญครับเออมาเอาหมวกว่ะลืมหมวกไว้เมื่อวานนี่
ขายดีหลาย
นึกว่ามันมาซื้อของมัน
โอ้ยเดี๋ยวว่ามาซื้อ
เออ
น้ำไอติม
ลูกค้ามาอีกแล้วลูกค้าไม่ใช่เบียบมาอีกแล้วคือว่าจะมาขายกล้วยทอดน้ำอยู่คือบ่มา บ่ได้เฮ็ดบ่กล้วยทอดนะโอ้ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยด้วย
ลองต้มอยู่ครับ
คุณแม่คุณแม่นะครับเมื่อวานเพิ่นกับพาหลานๆมาเต็มอยู่เนี่ย
อันนี้ชาเขียวของผู้ใด
โอ้
เออ
ชาไทยดอกชาไทย
เออชาไทย
เออ
นมผู้
บอกผิดบอกผิดโอ้โหขอโทษขอโทษ
จะให้กันที่ล่ะ
ส
เออ
ร้างหนาสร้างหลังอยู่
จ้าเหรอ
ใจมาไป
ยังยังยังทีมงานจักสิมา
หวานบ่
บ่บุมื้อนี้เพราะว่า
เดี๋ยวว่าง
ล่มฝนมาแล้วแม่แม่
ไม่ว่างไม่ต้องกิน
เออแม่โทรหามัน
ผู้ใดขับรถอ่ะเพราะฉะนั้นเอามามามาเออนี่ละขายไทยกันเองอยู่นี่ละมื้อนี้ <laughs> คนไม่เกียจค้านเขาเรียกว่าคนขยัน ถ้าขยันมันก็บ่อึดอยากอึดกินเพราะนั้นแม่นอยู่ติพี่น้องนะครับเออแต่ว่าเขาก็เฮ็ดไปสั่นละ
มายักจะมองแล้ว
นั่งถ่ายอันนี้ชั่วโมงครึ่งเหรอท่านพ่อแก้วอยู่
<laughs> เออ
คุณแล้วคุณแล้วพ่อคุณแล้ว
ขายหน้าขายตาเท่ขายหน้าขายตาใส่กล้องนี่นี่
ใครหน้าใครตา
ขายหน้าขายตาใส่ YouTube นี่นี่ป้าโธ่เอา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 เฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่น
หวานได้บ่หลายมันหวาน
เออ นี่ละใครก็อยู่เฮือนซื่อๆท่านสบายใจนะครับ อยู่บ้านซื่อๆเออ
อืมหนึ่งร้อยอาชีพ
พอ หนึ่งร้อยอาชีพนี่เฮ็ดไปสละ
นุ่ม
อันนี้นมนม
ใส่หมดเลย
พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำพอได้ค่าฟืนค่าไฟเออพอได้ดูแล
อันนี้เป็น
เฒ่าแม่เออ
อ๋อนมผสมกะทิสดหรือนม
นั่นละนะครับเอาจวดจัดกันไปพี่น้องเอาโอเคคลิปนี้
เขาเน้นหวานใช่ไหม
ขออนุญาตฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนกันแล้วกันพี่น้องครับเดี๋ยวจังใดฝนตกฝนลงมา
ฝนลงแล้วฝนลงแล้ว
กั เออฝนลงแล้วโอ้ยมองได้พ่อเมียนพ่อเก็บก่อนก็สิได้เก็บได้เมียนก่อนนะครับเพราะว่าเฮาก็สิได้เตรียม
สดน้ำตาลกับนมกับนมข้น
นะครับพื้นที่มองนี่กะส่วนมากก็ฝนก็สิบ่ค่อยสาดปานใดมันต่ำอยู่นะครับแต่ว่าข้างบนในสาดแน่นอนครับมันเป็นระเบียงนะครับข้างบนเป็นระเบียงในสาดแน่นอนนะครับฝนมาแล้วพี่น้องครับฝนปุ้ยขึ้นมาแล้วอ่ะโอเคพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันครับเมฆฝนมาแล้ว สวัสดีครับผม